ถ้าหากว่าหกศูนย์นั้นสองล้านนะฮะแบ่งคุณวันชัยหนึ่งล้านจากง่วนเชียงแต่ถ้าหกมัม หนึ่งล้านเอาไปไม่ต้องแบ่งใครนะฮะจากแชมพูสูตรเย็นตรางู
อ่ะ
อืมขอให้โชคดีใบแรกเอาอะไร เอาอะไร
บัสบัส
เอาบัตเอาบัต เอาอะไรกันแน่เอาบัต
บัตไอศครีมบัตไอศครีม
เอาบัตบัต บัตไอศครีมนะฮะ บัตไอศครีมเริ่มต้นศูนย์หรือหม่ำนะฮะขอให้โชคดีเป็นปึ้งเอาแล้วนะครับ ศูนย์แล้วนะครับ
โดน
เริ่มต้นประเดิมจากศูนย์มาหลายครั้งแล้วนะฮะแล้วก็ไล่มาไล่มาเนี่ยก็ ก็ขอให้โชคดีนะกันตอนนี้รับไปหนึ่งหมื่นเริ่มสตาร์ทนะถ้าหกศูนย์รับสองล้านนะใบต่อไปอะไรดี
เอาอะไรเอาอะไร
กฤษดานคร
เอาอะไร
มิสเทน
มิสทีน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตกลงให้เอาไง
เอาอะไรกฤษดานคร
ไม่ไหวมิสซี่
เอาอะไร เอาอะไรตกลงกันเลยผมไม่รู้ ผมไม่รู้เอาอะไร
มิสเทน
เมเท
เอาเมเซน
อ่ามิสทีน
ผมว่าคุณมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยฮะเอาอะไรไปไหนกันแน่แน่นอนนะฮะตกลง
ประทับสวยประทับใจ
อ่าฮะ
มิสเซนโซลมันปังเอาแล้วนะครับ โตอีกแล้วนะครับสองศูนย์ยังไม่พลาดเลยนะครับยังไม่พลาดถ้าหกศูนย์นี่สองล้านนะครับคุณวันชัยที่ลำปางได้หนึ่งล้านใบที่สามอะไรดี ใบที่สามอะไรดี อะไร
เคเอคิม
เคครีม
เคเอครีม
อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะครับเคครีม
เคเอครีม
ออกมาเป็น ศูนย์ ศูนย์ปึ้งเอา เอาแล้วนะครับ
เจ้าเจ้าอีกอีกสาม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 
สามศูนย์แล้วนะครับ สามศูนย์แล้วนะครับ ถ้าหกศูนย์สองล้านตอนนี้รับไปสามหมื่นยังไม่พลาดเลย ใบที่สี่ ใบที่สี่อะไร ใบที่สี่อะไร อะไร อะไร
ไวไวควิกฮะไวไวควิก
เอาอะไร
ไวไวควิก
ไวไว
ไวไวคลิก
ไวไวควิก
ยังไม่มีการพลาดเลยนะครับยังไม่พลาดเลยนะฮะ
Yeah. ไวไวควิกไวไว
ยังไม่พลาดเลยนะครับ โฟร์สองปังเอา แล้วเอาแล้วนะ
อีกสองคนเอง
ตอนนี้ห้องส่งสนุกสนานกันเลยนะฮะห้องส่งกำลังคลึกครื้นเลยสี่ใบแล้วยังไม่พลาดเลย อีกสองใบนะครับสองล้านจะแตกหรือไม่อะไรดี อะไรดี
เอาแม็กซี่ยังแม็กซี่ยัง
อีกสองใบตอนนี้สวยมาก สวยมาก
ไอ อันนี้เนี่ย
ภูมอภูมอ
เออภูภูโมภูโมภูโมครับภูโม
เอาอะไร ภูโมภูโม
ภูโม
ภูโม
พูมา
ภูโม ตอนนี้นะครับ
เอาด้วยเอาด้วย
ศูนย์นะครับยังไม่มีการพลาดเลยสี่ใบแล้วภูโม เจ็บคอแล้วต้องภูโมซะหน่อยแล้วเอาแม่น ปังเอา โอ้ยเยี่ยมกันเลยเลย โอ้
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
เอาแล้วนะครับตอนนี้ ใบสุดท้ายนะครับ ใบสุดท้าย อย่าให้กล้องนี่จับกองเชียร์เผื่อไว้ด้วยนะฮะถ้าใบนี้นะครับ สามารถหยิบศูนย์ได้นะครับคุณวันชัยคุณวันชัยธรรมาพาลำปางรับหนึ่งล้านจากง่วนเชียงกลุ่มนี้รับหนึ่งล้านด้วยนะครับใบนี้ตัดสินแล้วเหลืออยู่ใบเดียวอะไรได้
หนึ่งล้านด้วย
ศูนย์ เอ้า อะไรเด้ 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 อะไรเด้
ประตูน้ำประตูน้ำ
อะไร
ประตูน้ำประตูน้ำ
ประตูน้ำ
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 เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ผมเชื่อว่ากองเชียร์ทุกคนนะฮะก็อยากจะเชียร์ให้ร้านแตกแต่มันแตกหรือไม่แตกเราไม่ทราบและตอนนี้กองเชียร์ทุกคนก็มีใจเดียวกันคุณวันชัยที่อยู่ทางบ้านนะฮะก็อยากให้เป็นร้านแตก ถ้าเป็นศูนย์นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีทีมอะไรอยู่นะครับที่อะไรอยู่นะครับศูนย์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  ศูนย์ปึ้ง ไปดูที่เหลือหน่อยดูที่เหลือหน่อยนะ
อ๋อ
ดูที่เหลือหน่อยนะครับเอา
อ่ะ
เอาดูนี่นะฮะ
แม็กซี่
มัม
โค้ชมาผม
มัมนะครับ มัม
โอเคโอเรียนแม่ปลาทองสาวงือเกษดานคร
โอ้ยแสบหมดนะมัม มัม แล้วก็มัมนะครับ
นี่โอ้โหเยี่ยม
โอ้โห เจ้าตรงกลางนี่แหละนะครับ
แหมคุณวันชัยยิ้มใหญ่เลยตอนนี้เยี่ยม
และที่สำคัญนะครับว่าคุณวันชัยจากลำปางนะครับก็ได้รับหนึ่งล้านบาทจากง่วนเชียงฝาเดียว
ดีใจด้วยดีใจด้วย โอ้โหฝาเดียวเท่านั้นได้ล้านไปด้วยนะคะ
ฝาเดียวเท่านั้นเองนะครับ ในวันพุธหน้า พุธหน้าจะเชิญมารับนะฮะแล้วจะขอเชิญสามท่านมารับรางวัลด้วยนะฮะแล้วก็จะมาสอบถามความรู้สึกว่าเป็นยังไงต่อไปนี่นะฮะ
โอ้เยี่ยมจริง
โอ้ตอนนี้ทุกคนก็คงจะชื่นใจนะล้านแตกแล้วสองล้าน เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ขอพบกันใหม่นะครับพุธหน้านะครับสวัสดีครั
โอ้ดีใจดีใจ สวัสดีค่ะ
บ โอ้